สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊ก Dell inspiron 14 ครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น inspiron 3421 นะครับ ที่การแกะนะครับแบตก็คือ ดันตัวลูกศรนะครับออก นอกตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ดันด้านหลังขึ้นนะครับนั่นเองตัวแบตมันจะเปิดออกได้นะครับ จากนั้นเราก็มาถอดน็อตครับ เมื่อถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ตัว ฝาตัวนี้นะครับสามารถ นะครับ เนี่ยขึ้นนะครับตรงนี้ มันจะยากนิดนึง ตามมุมๆนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับอันนี้ก็ มีน็อตอยู่ด้านใน เราเลื่อนทางซ้ายครับ แล้วก็ดึงขึ้น อันนี้ Wi-Fi นะครับ ก็ทำการถอดสายออกก่อน นี่ Wi-Fi ติดกับบอร์ดนะครับไม่มีปัญหาอะไร มันมีน็อตใต้เครื่อง มาตรวจสอบดูนะครับน็อต ทั้งหมดแล้วก็ เปิดมาด้านหน้าครับ นี่เราต้องแกะคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ด ก็จะมีแง่งเล็กๆนะครับ แล้วก็หาจิ้มเข้าไป คีย์บอร์ดตัวนี้งัดขึ้นนะครับ อันนี้ทัชเพจครับ ดึงออกก่อน นะครับ นี่ปุ่มสวิตช์ มี น็อตนะครับ ก็ การออกให้หมด ครับใต้นี้ก็มีอยู่4ตัวครับ ครับ DVD ถอดออกไปก่อนเลยก็ได้ครับ เอาละ นะครับต้องงัดขึ้นครับก็ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ บางทีมันจะติดด้านหลังเราต้องมาแงะด้านหลังหน่อยนึงก่อนนะครับเพราะว่า นะครับบางทีพวกช่วงเขี้ยวพวกนี้มันจะติดอยู่ เราต้องมาจิ้มเขี้ยวนิดนึงให้มันออก แล้วก็ยกใหม่ตอนนี้ครับ ตัวนี้ก็ USB ครับดึงออกเลย อันนี้สาย power นะครับอันนี้ ดึงออกก่อนเลย อันนี้สายจอ ตรงนี้งัดขึ้นนะครับ นะครับงัดขึ้นอย่างนี้ อันนี้เขาแปะสติ๊กเกอร์มานะครับต้องแกะลงระวังนิดนึงเดี๋ยวสายมันจะขาดนะครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงเบาๆนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆจะดึงแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าสายมันเป็นสายแพรข้างใน นะครับ จากนั้นนะครับก็ จับยกดูนะครับจะมีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว นะครับน็อตอยู่ นะครับตรงนี้เป็นสายลำโพงนะครับก็ถอดออกก่อน นะครับ ก็เรียบร้อยครับในการแกะ Dell inspiron อันนี้ก็เป็น รุ่น 3421 ครับ